ปลากระพงเผาเกลือเจ้า ย่างเกลืออีกอะเออ สมศรีจะกินปลากระพง จาคอบจะกินปลาจระเม็ดนะคนละตัวไปเลยเจ้า อันนี้เอาใส่เกลือ แล้วก็เอาไปย่างในเตาอบไร้น้ำมันนะคะ ประมาณสามนาที ด้านละสิบนาทีเจ้า อันนี้ปลากระปลาจระเม็ดของจาคอบ แล้วก็พักไว้ก่อน เดี๋ยวรอให้ปลากระพงสุกก่อนเจ้า แล้วก็เอาปลาจระเม็ดใส่ ตอนแรกว่าจะนึ่ง แกบอกเอาย่างดีกว่า เออย่างก็ย่าง แกบอกให้ทอดนั่นแหละ แต่สมศรีก็เอาไปทอดกับเตาอบไร้น้ำมันเจ้า น้ำมันจะได้กับบ่กระเด็นเนาะ ถ้าเอาทอดในกระทะมันกระเด็นเต็มบ้านหมดขาดล่าง อันนี้เสร็จแล้วเจ้าเมี่ยงปลา อันนี้ของจาคอบคนละจานไปเลย กินปลาค่ะ วันนี้กินปลา กินเมี่ยงปลา Sit down ลูก sit down อืมอู้แดดออกแล้ว Sun now.
Mm.
ใช่ไหม
Yes, it's very good, honey. This nice fish, very nice always. I love fish.
เอาไม่กินละลูกไปโอ้โอเคไหม
Mm. Nice fish, honey.
หมอลวกให้หมูอะกินปลาจระเม็ดปุ่นปลากระพงกิน
What do you give him? Vegetable.
<laughs>
Mm. Fish skin. Oh, I like, like that. Pet?
ไม่เผ็ด.